ไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับอาการบาดเจ็บของฟิลิปเป้ คูตินโญนะครับหลังจากเกมแข่งขันที่ลิเวอร์พูลนั้นชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 แล้วคูตินโญถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่
ค่ะ
34 นะครับล่าสุดนี้อาจจะต้องพักยาวจนถึง
ยาวหน่อยสิ้นปีเลยค่ะใช่ก็อาจจะทำให้เขาต้องพลาดนัดสำคัญอีก
สิ้นเดือนธันวาเลยใช่แล้วครับ
2 นัดในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลรายงานค่ะว่าจอมทัพชาวบราซิเลียนต้องหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมหงแดงจนจบปีนี้เลยค่ะเพราะว่าบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะกับซันเดอร์แลนด์2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ คูตินโญ่นี่ถูกหามตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ และก่อนหน้านี้หลายคนก็กังวลกับการบาดเจ็บของคูตินโญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าถูกยันนะครับไปที่บริเวณข้อเท้า อาจจะข้อเท้าหักก็ได้ตรงนี้ต้องเช็คก่อนนะครับ
ใช่
แต่ล่าสุดนะครับมีรายงานชี้ว่าเอ็นข้อเท้าของคูตินโญ่ขาดและจะเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดวันนี้ทำให้คูตินโญ่นั้นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นดาวซัลโวร่วมของทีมที่ 6 ประตูนะครับพลาดช่วยทีมในการทำศึกช่วงปลายปีอย่างแน่นอนนะครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของพรีเมียร์ลีกซะด้วยนะครับที่คูตินโญ่ต้องพลาดไป
ใช่แล้วลิเวอร์พูล ปีนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ได้สูงเลยทีเดียวนะใช่ครับสองนัดสำคัญที่คูตินโญ่จะพลาดลงช่วยทีมเนี่ยน่าจะเป็นในทางศึกของที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะออกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับ19
มาแรงค่ะ
ธันวาคม แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญมากก็คือเปิดบ้านพบกับทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันสิ้นปีนะครับถือว่าโอ้โหเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล
ครับ
ค่ะ
ในการเสียคูตินโญ่ไปในช่วงท้ายปีแบบนี้นะฮะ
เป็น2นัดที่สำคัญนะครับเป็นเมอร์ซี่ไซด์เดอร์บี้แมตช์1นัดแล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ
ใช่ครับ น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าคูตินโญ่เอง
กับ
ค่ะ
กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆใช่
ร้อนแรงเลยนะคะ